สวัสดีครับวันนี้ขอนำเสนอวิธีการรักษาอาการแสบตา เมื่อพริกเข้าตานะครับ ก็ วิธีการที่ดีวิธีการหนึ่งก็คือใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับ สารที่อยู่ในพริกเนี่ยสารที่ให้ความเผ็ดเนี่ย ก็เป็นน้ำมันชนิดหนึ่งก็เรียกว่า capsaicin oil นะฮะ เมื่อเราใช้น้ำมันมะพร้าวก็เหมือนกับการใช้น้ำมันเนี่ยไปล้างน้ำมัน เมื่อพริกเข้าตาเนี่ยถ้าเราไปล้างด้วยน้ำเนี่ย อาการแสบเนี่ยจะไม่ค่อยทุเลาเท่าไหร่แต่ถ้าเราใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ย ไปทาที่ตรงบริเวณตาเนี่ย ภายในสักหนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ย อาการก็จะทุเลาลงเยอะ แล้วก็หายได้ในเวลารวดเร็วนะครับ เรามาดูวิธีการใช้กันนะครับ ก็คือรินน้ำมันออกมาสัก สองสาม หยดใส่ในฝ่ามือก็ได้นะฮะ แล้วก็หลับตา แล้วก็ใช้ น้ำมันเนี่ย ไปลูบตรงตาข้างที่เราแสบข้างที่เราโดนพริกในลักษณะแบบนี้ครับ สมมติเราเป็นตาข้างขวาเราก็ทำลักษณะแบบนี้ แล้วก็ลองกระพริบตาสักสองสามครั้งเพื่อให้ น้ำมันเนี่ยซึมเข้าไปในดวงตา แล้วก็ เพื่อจะเข้าไปดับ ความเผ็ดความร้อนของพริกที่อยู่ในดวงตาเราเนี่ย ก็ วิธีการนี้ก็ สามารถใช้ได้กับเวลาเราทานอาหารเผ็ดๆนะ เราอยากที่จะดับ ความเผ็ดหรืออยากอยากที่จะแก้เผ็ด ที่ทำให้เราแสบร้อนในช่องปากเนี่ยก็ใช้น้ำมันเนี่ย สักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็อมเอาไว้สักสองสามนาที อาการเผ็ดก็จะหาย แต่ถ้ามากกว่านั้นเวลาเราทานของเผ็ดแล้ว เกิดอาการแสบท้องเนี่ย เราก็ใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยทานลงไปได้เลยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าน้ำมันเนี่ยมีกลิ่นแรงแล้วก็ทานยากเราก็สามารถที่จะใช้น้ำมันเนี่ย ใส่ลงใน กาแฟร้อน โกโก้ร้อน นมร้อน โอวัลตินร้อนก็ได้นะครับ กลิ่นของน้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็จะถูกกลบ ด้วย กาแฟด้วยโอวัลตินเป็นต้นเนี่ยครับ เราสามารถที่จะทานได้ง่าย อันนี้ขอพูดรวมไปถึงเวลาเราทาน น้ำอัดลม หรือเด็กๆเนี่ยทานน้ำอัดลมเยอะๆแล้วเกิดอาการแสบท้องเนี่ย เราก็ใช้วิธีการทานน้ำมันมะพร้าวแบบนี้ ช่วยได้เหมือนกัน เวลาเราทำครัวเนี่ย เราอาจจะหั่นพริก แล้วก็ ความเผ็ดของพริกเนี่ยเราล้างด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำสบู่เนี่ยมันออกไม่หมด การที่เราจะล้างให้ออกให้หมดเนี่ยก็ใช้น้ำมันมะพร้าวเหมือนกัน ก็คือเทน้ำมันมะพร้าวใส่ฝ่ามือใช่ไหมแล้วก็ ถูลักษณะนี้ฮะแล้วก็ลูบไปทั่ว ทางด้านของ หลังมือแล้วก็ตรงด้านฝ่ามือ ทิ้งไว้สัก สองถึงสาม นาที แล้วก็ล้างด้วยน้ำสบู่น้ำสะอาด แค่นี้มันก็สามารถที่จะกระจัดน้ำมันที่อยู่ในพริก ออกไปได้หมด หรืออย่างน้อยก็ไม่ทำให้เราเกิดอาการแสบเวลาเราจับไปจับ ตรงหน้าของตัวเองหรือดวงตาของตัวเอง หรือไปโดนตัวของคนอื่นเนี่ยมันก็จะไม่แสบ ก็ลองเอาไป ปรับใช้ดูนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ